กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
เจ้า สบายดีเจ้า คลิปนี้หมอแก้มมาแนะนำของแจกประจำเดือนนี้เลย มาใหม่ๆ Sunday Special นะเจ้า อันนี้เป็นหมวกอุ่น ข้างในนี่มีแบบขนแบบนุ่มสุดๆ สำหรับช่วงนี้ แม่ๆ หรือว่าท่านใดนะเจ้า สมาชิกท่านใดที่อยู่แถวสโนว์นี่ หมวกธรรมดา หมวกไหมพรมนี่ใส่บ่อยู่นะเจ้า อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆ สดๆ เลยนะเจ้า ท่านใดที่สั่งซื้อเครื่องของครบ 200 ดอลลาร์ มีตรงนี้เลยนะเจ้า สีต๋ามที่บอกนี่มีบ่หลายด้วย เพราะว่าตอนนี้นี่ต่างรัฐนี่ แถวน้ำตกไนแองการานี่บ่มีน้ำตกแล้วนะเจ้า กลายเป็นน้ำก้อนหมดเลย อันเนี้ยมันจะมีขนข้างในอยู่นะเจ้า มันจะหนานุ่มเป็นพิเศษ บ่ใจ้ว่าหมวกทั่วไปที่เราเห็นนะ อันนี้เป็นหมวกหนาแบบพิเศษสำหรับสโนว์ สำหรับอยู่แถวน้ำก้อน เพราะว่าหัวเฮากระหม่อมเฮานี่ เฮาต้องปกป้องหื้อดีนะเจ้า อันนี้ก็เป็นสีบัวนะเจ้า ใส่แล้วคลุมได้ คลุมมาถึงหูนะเจ้า แล้วก็อุ่น อุ่น อุ่นอีหลีเลย อันนี้เป็นสีออกแบบเขียว เขียวออกเทาอ่อนๆ เจ้า เป็นเขียวๆ เทาๆ ก็บ่ใจ้ว่าเขียวขี้ม้านะ มันจะอ่อนต๋ามสีในนี้เลย แล้วก็สุดท้ายนี่ก็จะเป็นสีแดง มีบ่หลายนะเจ้า ท่านใดที่ออเดอร์เครื่องครบ 200 ดอลลาร์ อันนี้เฮาแจกฟรี โทรเข้ามาที่ Good Idea TV เลย ตอนนี้ Sunday Special นี่เฮาจะมีของแจกของแถมของต้อนหลายหลาย โทรเข้ามาเลยนะเจ้า เปิดทุกๆ มื้อเลย จันทร์ถึงศุกร์นะเจ้า 6 โมงเช้าฮอด 6 โมงแลง โทรเข้ามาได้ที่ Good Idea TV ต๋ามเบอร์โทรฟรีเลยเจ้า